สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังมาติดตั้งปั๊ม submerse นะครับ 2 นิ้ว ความลึกอยู่ที่ประมาณ 25 เมตร ลองมาชมกันนะครับ ตอนนี้กระแสไฟอยู่ที่ 136 โวลต์นะครับ
ขนาดปั๊ม 1,500 วัตต์ ใช้แผงโมโน
ขนาดปั๊ม 1,500 วัตต์ แผงโมโน 370 วัตต์นะครับ 4 แผง ความแรงน้ำเต็มท่อเลยครับ เวลานี้ประมาณเที่ยงนะครับ